ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ก็จะมีกว้างตั้งแต่สามเมตรห้าสิบ สามเมตรนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่รถสิบล้อกำลังไล่ถมดินตรงนี้ลูกค้าต้องการทำให้เป็นเนินยกขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องการขุดเป็นร่องสวนครับก็ในส่วนของคันล้อมตรงนี้นะครับเราทำการย่ำบดอัดนะครับเหลือดึง slope นะครับดึง slope เก็บข้างแล้วก็ลูบหลังคันให้เรียบร้อยก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับโดยที่เมื่อเจาะบาดาลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็จะปล่อยน้ำจากบ่อบาดาลลงบ่อตรงนี้เพื่อเป็นการพักน้ำนะครับให้มันตกตะกอนแล้วก็จะดึงน้ำตรงนี้นะครับเอาไปใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ทำอะไรต่างๆ สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดสิงห์บุรีที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบางระจันพื้นที่ทั้งหมดขนาดประมาณแปดไร่นะครับเป็นงานขุดทำคันล้อมแล้วก็ขุดบ่อทำโคกมีพื้นที่ปลูกต้นไม้บริเวณด้านหน้านะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่บริเวณด้านหน้าก่อนเลยตรงที่เป็นทางเข้านะครับด้านนี้กับด้านซ้ายนะครับจะมีความกว้างของคันล้อมอยู่ที่สี่เมตรนะครับพอขับไปข้างในนะครับก็จะเป็นโคกอยู่ตรงกลางนะครับเป็นโคกสำหรับสร้างบ้านแล้วก็มีเป็นคันล้อมกว้างสามเมตรด้านในอีกอีกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นแบบตัวอย่างให้ดูบริเวณด้านหน้าที่ดินของลูกค้าเนี่ยก็จะมีร่องน้ำตัดผ่านหน้าที่ดินนะครับ น้ำอันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำสาธารณะนะครับก็ มันก็จะเป็นข้อดีนะครับทำให้ที่แปลงนี้สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ได้เลยนะครับที่แปลงนี้ก็จะมีน้ำใช้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าน้ำด้านหน้านี้ไม่แห้งนะครับเพราะว่า บริเวณรอบที่ดินเนี่ยเป็นทุ่งนานะครับก็ชาวนาก็จะต้องทำนากันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีน้ำพวกนี้นะครับไหลเข้ามาตลอดเวลานะครับทำให้ที่แปลงนี้มีน้ำไม่ขาดนะครับส่วนเราก็ได้ทำการฝังท่อให้นะครับท่อที่ลูกค้าเลือกใช้ก็เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดแปดนิ้วนะครับเป็นจุดน้ำเข้านะครับส่วนท่อที่น้ำหมุนเวียนภายในก็จะเป็นท่อหกนิ้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ก็จะมีกว้างตั้งแต่สามเมตรห้าสิบ สามเมตรนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่รถสิบล้อกำลังไล่ถมดินตรงนี้ลูกค้าต้องการทำให้เป็นเนินยกขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องการขุดเป็นร่องสวนครับเดิมตอนแรกลูกค้าจะขุดเป็นร่องสวนนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่อยากทำให้มันเป็นร่องนะครับอยากให้มันเป็นเนินขึ้นมาซึ่งเนินตรงนี้เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นเนินกว้างประมาณสองเมตรความสูงประมาณสามสิบเซนนะครับก็จะเป็นเนินดินและลูกค้าก็จะนำต้นไม้มาปลูกบริเวณเนินดินตรงนี้นะครับเป็นช่องเป็นช่องนะครับก่อนจะไปดูด้านในนะครับต้องบอกก่อนว่าที่ตรงนี้จะมีต้นโพ ลูกค้าต้องการเก็บต้นโพต้นนี้เอาไว้นะครับเราก็เลยออกแบบตรงนี้นะครับให้เป็นวงเวียนนะครับก็รถสามารถวิ่งวนรอบวงเวียนต้นไม้ต้นโพต้นนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะต้องทำการหักแต่งกิ่งนิดนึงนะครับกิ่งบางกิ่งมันจะเตี้ยลงมามันอาจจะโดนหลังคารถนะครับเวลารถวิ่งผ่านนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะจัดการตกแต่งให้นะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับมันจะมีต้นไม้ขึ้นรกแบบนี้นะครับลูกค้าต้องการเคลียร์ออกนะครับก็ตรงนี้ผมเว้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยเป็นทาง ลูกรังนะครับเวลารถวิ่งไปวิ่งมานะครับฝุ่นมันจะเข้ามานะครับก็เดี๋ยวทำการเคลียร์เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะทำรั้วด้านหน้าแล้วเขาก็จะทำการปลูกต้นไม้ภายในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับตัวของคลองไส้ไก่ที่เราขุดรอบพื้นที่นะครับก็จะมีกว้างสามเมตรห้าสิบกับสามเมตรนะครับอย่างบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับลึกประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับดินที่ขุดขึ้นมานะครับก็ขึ้นมาทำเป็นคันล้อมด้านนี้นะครับกว้างประมาณสี่เมตรนะครับความสูงของคันล้อมหรือตัวโคกต่างๆนะครับจะสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ชานพักตรงนี้นะครับเราเว้นเบิร์มไว้กว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับลูกค้าต้องการที่จะปลูกต้นไม้ตรงเบิร์มพักตรงนี้นะครับตรงชั้นพักตรงนี้นะครับปลูกเป็นต้นไม้ตลอดรอบพื้นที่เลยก็ในส่วนของคันล้อมตรงนี้นะครับเราทำการย่ำบดอัดนะครับเหลือดึง slope นะครับดึง slope เก็บข้างแล้วก็ลูบหลังคันให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับต้องรอให้เราขุดบ่อให้เรียบร้อยนะครับขึ้นดินให้หมดทุกอย่างนะครับหลังจากนั้นเราถึงจะทำการลูบตกแต่งเก็บงานเป็นอันดับสุดท้ายนะครับถัดมานะครับทางบริเวณด้านนี้นะครับด้านในตรงนี้นะครับก็จะเป็นโคกปลูกบ้านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขนาดโคกไว้ให้ก็จะเป็นโคกปลูกบ้านแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับสำหรับเข้าไปมันจะมีทางเข้าด้านนี้กับด้านนู้นนะครับสองฝั่งนะครับสามารถขับวนได้ได้นะครับแล้วตรงข้างในก็จะเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับลูกค้าจะซื้อเป็นบ้านน็อกดาวน์มาลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับส่วนตอนนี้นะครับให้รถขุดเจาะบาดาลมาเจาะบาดาลตรงนี้นะครับทั้งน้ำจากคลองด้านหน้านะครับแล้วก็มีน้ำจากบ่อบาดาลนะครับเข้ามาใช้ในพื้นที่ตรงนี้จะมีน้ำใช้ตลอดตรงนี้นะครับก็รอให้ทางรถเจาะบาดาลเขาเจาะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะทำการฝังท่อนะครับเอาน้ำจากคลองไส้ไก่ให้เชื่อมกับบ่ออีกทีหนึ่งนะครับเจาะบ่อบาดาลเพิ่งเข้ามาเจาะวันแรกก็คิดว่าวันเดียวก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นบ่อที่ผมทำการขุดนะครับเดี๋ยวขึ้นขนาดบ่อไว้ให้นะครับบ่อลูกนี้เราจะลึกประมาณสามเมตรก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำเมื่อเจาะบาดาลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็จะปล่อยน้ำจากบ่อบาดาลลงบ่อตรงนี้เพื่อเป็นการพักน้ำนะครับให้มันตกตะกอนแล้วก็จะดึงน้ำตรงนี้นะครับเอาไปใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ทำอะไรต่างๆนะครับตอนนี้รถแมคโครก็กำลังขุดดินนะครับจากบ่อลูกนี้นะครับขึ้นมานะครับทำเป็นเนินด้านในนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านพักอาศัยพื้นที่ทั้งหมดนะครับขนาดแปดไร่นะครับลูกค้าเป็นคนออกแบบพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาเองเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับที่ทางบริษัทโจทย์ของเขามีอะไรบ้างดูในเรื่องของงบประมาณนะครับควบคุมงบประมาณให้อยู่ในวงเงินที่เขาต้องการอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ลูกค้าออกแบบขึ้นมาร่วมกับทางเราสำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจนะครับอยากจะทำสวนเกษตรนะครับอยากจะขุดบ่อทำโคกทำโคกหนองนานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับเรามีทีมงานพร้อมเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับหรือท่านใดที่มีแบบอยู่แล้วอยากจะส่งแบบของท่านนะครับมาให้เราประเมินราคาส่งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางติดต่อต่างๆไว้ให้ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอำเภอบางระจันใครที่อยู่ละแวกนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับที่เราทำการขุดชั้นแรกเราจะลึกประมาณเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็มีตะพักนะครับประมาณเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็จะลึกอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นเมตรห้าสิบรวมเป็นทั้งหมดประมาณสามเมตรนะครับดินทั้งหมดทั้งมวลที่ขุดขึ้นมาก็จะขึ้นมาทำการถมเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับส่วนบริเวณด้านในนะครับเดิมตรงนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับเมื่อ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็มีการอัดฟางนะครับอัดฟางเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวพอนั่นเขาจะเอารถไถนะครับเข้ามาไถปรับพื้นที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับไถพรวนแล้วก็จะลงต้นไม้แล้วก็จะเอาฟางที่เขาอัดเก็บไว้เนี่ยนะครับเอามาคลุมบริเวณต้นไม้นะครับถัดมานะครับทางบริเวณด้านท้ายที่ดินนะครับก็จะมีที่ลูกค้านะครับด้านหลังเนี่ยจะมีร่องน้ำสาธารณะนะครับซึ่งจุดเนี้ยนะครับจะเป็นจุดระบายน้ำนะครับเพราะว่าชาวนาเนี่ยนะครับที่เขาทำนาที่ด้านข้างเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยมันมีร่องน้ำผ่านใช่ไหมครับเขาจะดึงน้ำจากด้านหน้านะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับก็คือเวลาเขาขึ้นน้ำนานะครับก็จะขึ้นจากด้านหน้านะครับไหลเข้ามาพอเวลาเขาจะเอาน้ำออกนะครับเขาก็จะเดนออกทางด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเดนสำหรับระบายน้ำในนาออกนะครับตรงนี้ลูกค้าก็เลยต้องการให้เราวางท่อนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดระบายน้ำเวลาที่ลูกค้าเอ่อมีน้ำเยอะเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะได้ระบายน้ำออกจากด้านท้ายที่ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับซึ่งท่อที่ใช้ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดหกนิ้วนะครับก็เป็นจุดระบายน้ำนะครับผมไม่ได้ฝังลึกมากเพื่อที่จะให้รักษาระดับน้ำเอาไว้ด้วยนะครับไม่อยากให้น้ำมันต่ำไปเยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดระบายน้ำที่เอาไว้สำหรับปล่อยน้ำทิ้งนะครับเพื่อรักษาระยะขอบของน้ำให้อยู่เสมอตัวร่องน้ำนั่นเองก็คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับเอามาอัปเดตให้หลายๆท่านได้รับชมกันดูนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครคลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ